ถ้าอยากเล่นกับช้างแบบหรือว่าแบบนี้
นี้ ต้องที่นี่เลย
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางเข้ามาถึงเขาก็จะมีรถรางให้นั่งแบบนี้เลยในจะมีลานการแสดง
จัง พอ ข้าง
ช้างไทยรีสอร์ทสามารถเข้ามาพักได้ด้วยวันนี้เราเข้ามาทันรอบการแสดงพอดี
สาม วัน
การแสดงของน้องๆคือหลากหลายมาก
นี้
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความสามารถ
แสดงความน่ารักของน้องๆอันนี้น้องแกล้งตุย
คือดูได้ไม่เบื่อเพลินๆไปเลย น้องใส่หมวกให้พี่ควานด้วยเราก็สามารถให้ผลไม้น้องได้นะคะ
ตรงนี้ แล้วก็เล่นกับน้องแบบนี้เลย น้องแอบกอดด้วยเราก็มาต่อกันที่ขี่ช้างค่ะ
แล้วเรา
ไม่ได้เป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตนใดๆธรรมชาติที่นี่สวยมาก
ค่ะ ธรรม
คือเอาจริงๆ อยู่ลำปางก็ไม่ได้น่าเบื่อนะ ถึงจะลำพังหน่อยก็เถอะ
นะ
น้องพาลุยน้ำไปเลยค่ะ
พี่ๆควานช้างเขาก็แนะนำดีด้วยนะคะ
มีอะไร
ก็สอบถามพี่เขาได้เลย
จริงๆ อยากกลับไปอีกมาก คือพอได้มาทำอะไรแบบนี้แล้วมันรู้สึกแบบใจฟูสุดๆ คือแบบตื้นตันใจมาก เพิ่งเคยขี่ช้างด้วยแหละ
ถ้าใครแวะมาเที่ยวลำปางคือพลาดไม่ได้เลยค่ะ
ธรรมชาติสวยบรรยากาศดีแบบนี้
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปอีกเห็นว่าเขามีโปรแกรมค้างคืนแบบหลายวันด้วยที่อยากมาพักกายพักใจแนะนำเลยค่ะ
เพราะเห็น ใคร
ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ